โอ้ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ทางนี้เฮ็ดหยังนี่ สุดยอดเลยครับ ลุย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 พุ่น ยอดเลย พุ่น หมุนลนจนลนจนลนจนพี่น้อง อืม คักขนาดเลยบาดนี้ อุ้ย มาตรฐานขนาดเลย โอ้แบบไหลลงเลยบ่นี่ อ๋อ พู้นน่ะ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้อหม้องนี้น้อ เพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ ห้อง อ๋อ เก็บชุด เก็บชุด ห้องเก็บชุด สุดยอดมากเลยนะครับ คักขนาด ยิ้มแหน่ ยิ้มแหน่ <laughs> สุดยอดเลย หม้องเฮ็ดชุดนะ ที่ตัดชุดนะครับผม พู้นน่ะ อุ้ย มาตรฐาน ฮะ กานต์ชัย ลำเพลิน Official เอาพี่น้องครับ ให้กำลังใจเด้อ พู้นเราไปเบิ่งทางพู้นบัดนี้ อุ้ยแต่หม้องเบิ่ง โอ้โฮ สวัสดีมาดาม
เปิดโรงงานก่อน
สุดยอดเลยมาดาม
เปิดโรงงานก่อน
ตื่นกันหรือยัง
เขาตื่นแต่8 โมงแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ สุดยอดเลย
บ้านไหนคาเฟ่8 โมงเขาลุกมานั่งรอกันแล้ว
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง ลูกเต้ากำลังนอน อีกทีมงานหนึ่งไปเฮ็ดทำความสะอาดอยู่ โอ้ห้องน้ำห้องท่า สะอาดสะอ้าน กำลังตื่นก็มีพี่น้อง กำลังนอนก็มีเอ้า สวัสดีครับ
ย้ายมาของเก่าบ่
บ่
เสบียงเยอะพี่ครับ
โอ้สะพริก
เสบียงเยอะต้องอยู่ใกล้เสบียงไว้ก่อน
แม่น
ช่วงฝึกซ้อม
นี่แม่ครัวเรานะครับแม่ไข่นะครับผม วันนี้ทำอะไรกิน
สวัสดีค่ะอ่อมไก่จ้ามื้อนี้
ทำอะไรกิน อ๋ออ่อมไก่ สุดยอดสุดยอด
ของงาน อาหารเที่ยงจ้ะอ่อมไก่
แม่น อ่อมไก่
แม่งก็ว่า
จวดจ๊าดฟาดบึ้ม อาหารเที่ยงครับ โอ้น้ำข้าวปุ้นตัวนี้ บรรยากาศนะครับ วันนี้รถแห่ก็มีงานครับ นี่รถแห่ก็มีงานนะครับ น้ำขนมจีน ลูกเต้าบ่ทันตื่น ขยะ โอ้กล่องเครื่องสำอางพู้นเดะ
หลายแห่งครับพ่อผม อยากเคลียร์ให้อยู่ เอาไปทิมได้บ่
ต้องถามครูปอเด้อ วันนี้รถแห่มีงานครับ มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน งานสุพรรณกินดองแฟนลา คนเจ้าแพ้ ปานตาวันนี้มีงานที่กุมภาวานะครับ11 โมงเดินทางนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ออกจากโมงมื้อนี่11 โมงครับ กุมภาวาเด้อเนาะ กุมภาวาปีตำบลแซแลอะไรนี่แหละ เอาตำบลยังเว้ายาก พลพลากร อู้บรรยากาศดี จารย์โอพักผ่อนได้นะจารย์โอ เอาฝากช่องอาจารย์โอ
ฝากเด้ออาจารย์ฝากพี่น้อง FC ช่องอาจารย์ผมเด้อ
อาจารย์โอ
เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ครับโอ้เดี๋ยว
เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official มื้อนี้ได้จักคลิปหรอ
สามไอ้
แม่
โอ้ยน้องครับ
เขาจะเอิ้นเจ้าอาจารย์แล้วล่ะ
ผม โอ้ยอย่าวางสั่นต่อ
เดินทางกี่โมงนี่
เดินทาง11 โมงครับนี่เดี๋ยวผมต้องเฝ้าเร่งแล้วเนี่ย
11 โมง ไปพุ่นก็เอาอีกจัก4-5คลิป
โอ้ยสาธุ ทำไรเนี่ย
หมานๆๆๆโอ้
นี่ไหม ข้างหลังป่ะนี่ครับ
โอ้นี่ไงนี่ไงครับ
เห็นปะ
อาจารย์โอนะครับ ลำเพลิน
เต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับ
เต้ยเสดิร์ดลำเพลิน Official ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดให้ประแดกให้เราหน่อย
นี่ครับให้ผมได้ตามความฝันผมนะครับให้ท่าน
ครับ ตอนนี้จักหมื่นล่ะ
20,000ครับ
โอ้ เดี๋ยวก็ได้แสน
โอ้สาธุ
สิ้นปี
ขอบคุณหลายๆครับสาธุครับอวยพรจากอาจารย์ผมครับ
<laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ไอดอลครับพี่น้องกับ FC บอกผมแหละ
อืม
เบิ้งไอ้การใช้เวเดอร์เบิ้งยายไล่เวเดอร์
อืม ปวดขาปานใดเลาก็ย่างเด้
เราขยันแห้งแมน นี่แหละไอดอลผมตัวจริงพี่น้อง ผู้ใดดีผู้ใดเก่งผู้ใดได้ดีผมมีแต่ย่องผมมีแต่สรรเสริญพี่น้องผมบ่เคยมีอิจฉา
เออ เออ อืม
ผมมีแต่เอาแบบอย่าง
อา
นี่ครับอาจารย์ผม
พวกข้อยเข้าไปอั่นคันแหม ไห้บ่
มัน
ไห้นกบ่
แมนอีน้ำอยู่แต่ผู้แพ้ง่ายกับแพ้เด้
อืม ย้านไปอาบน้ำอยู่ ย้านไปอาบน้ำอยู่
ฝากช่องได้บ่ครับ
เอาฝากแม่ฝากแม่
ฝากได้ไหมฝากกันไส้
ครับฝากช่องนี้เลยครับ
ช่างหยังช่างหยัง
คุณรอครับน้องเบียร์
<laughs> ครับช่อง
เอาโซเฟอร์ด้วยหนึ่ง
โซเฟอร์หน่วยหนึ่งครับ
ครับช่องบาวเบียร์นะครับ
ไหนอ่ะ นี่
<laughs>
บ่าวเบียร์รถแห่ สาวน้อยลำเพลิน Official นะครับ
ครับ
ตอนนี้ได้จักหมื่นแล้ว
ใน1,600 ครับ
โอ้เอาฝากพี่น้องฝากพี่น้อง ให้ได้ฮอดหมื่นให้มีสร้างรายได้เร็วๆ
<laughs>
มันจั่งสิขยัน
ครับ
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับบ่าวเบียร์นะครับ
ฝากกันมาเด้อครับขอบคุณครับ ครับอาจารย์
เอาแบบอย่าง
สุดยอด
<laughs> ติดตาม
จะได้
สุดยอด
มาอยู่ครับติดตามมาอยู่
สุดยอด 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 เอามื้อนี้มันหมานเด้อรถแห่ก็ได้ ข้อยสิคุมเชิงอยู่แถวนี้ล่ะ ข้อยสิคุมเชิงอยู่อั่น โกดังเรานี่ล่ะอยู่อั่นเรานี่ล่ะนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเมื่อวานนี้ก็ผ่านพ้นไปนะครับกับ อิหยังล่ะปฐมนิเทศนะครับผม เอา ขอบคุณพี่น้องปองไปกินข้าวแซ่บๆเด้อนะครับผมข้าวเที่ยงข้าวสวยข้าวเช้าก็แล้วกันนะครับผมอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฮักแพงกันดูแลกันไปครับ ฮักแพงกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับผม